เออขึ้นอีกก็ได้อ่ะคำอะไรจะได้สูงอ่ะ
เอานั่งยิงเบิ่ง
ทำเพื่อเจ้าเด้อ
สูงอีกวะสูงอีกก็ได้
ขึ้นเนาะ
เออนั่นได้นะฮะ
บ่
แม่ผู้อยู่ฮ่องกงนะให้ขอบมกขอบใจเด้อ
ดังๆแน่
ที่สร้างเฮือนสร้างศาลให้ลุงวังนี่
ดีใจนำลาย
ให้ดีมกดีใจหลาย
อืม
ให้แม่ผู้อยู่ฮ่องกงให้มี
ว่าก็ดีใจนำเพิ่นที่ปลุกสร้างให้เนาะ
มีทั้ง ห่วย เล็กหลวดก็ถือลงแม่เลยเอาเล็กหลวดสี่ไป
และก็
ผู้ที่ยากไร้อืมได้
สิบ
มีโอกาสได้ฟื้นขึ้นมาใหม่หรือว่า ได้เกิดใหม่ซะ
สวัสดี
อายุมันคนยืน
โดย
ให้ติดผมผมใส่แล้วเนาะ
โดย กำลังคิดอย่างนี้เนาะ อ่าต่อ เอาลองโดดซับหน้าเด้
เอาไว้เอาไว้บ่
อ่าดึงออก อันนี้นี่นี่ ใกล้หลายเด้ <laughs> ไปดึงเอารถไปยังไงนี่นี่เออง่ายแค่บ่ <laughs> เออ เก็บไว้บ้านนี้ อ่ากำลังเห็ดเส้นนี่เนาะ เนี่ยผักกระจาดเราไว้ทางนี้
อืม
พากระถาได้บัดนี้
อืม โอ้
เอาผู้สาวมาก็เอิ้นนั่นแหละ
สาวเอิญเนี่ยเลย
อย่าเอาผู้เดียวเด้อ
น่าเขาจะเอาผู้เดียวแล้วบัดนี้เจ้า
นำกันเด้อ
ไฟสุมอยู่เด้
ไปซุ่ม
เออ ซุ้มเสร็จแล้ว เขาซุ้มแล้วบัดนี้ม่วนนี่มีแต่ปวดซุ้มเลยนี่ม่วนซุ้ม
บ่สุมมันสิแปลนบ่เห็นบ่น่ะ
จึก
มาปลากระตี
เป็นเลยเนาะแถวนี้เนาะ
ปากตามมา
เอาปลากระตีมา
เนี่ยเขาที่เขาเนี่ย พอ เนี่ยอะไรก็สนองเลยเว้ย
โอ้
มันสนองมันสิได้ของเดียวเขาตายเลย
พอดีเป๊ะเลยพี่จันนี่
ตุ่มบ่เขา
จึก ว้าพอดีเลยเนาะ อ่ะช่วงนี้ครับพี่
เอาเลยทุก
กลับไปทางลุงวังพี่
สู้กับไปพูดมา
เออ
มาไปอีก
เออ
บ่แม่นเจ้าเขาใน
บ่บ่
วางลงวางลงเป็นนี่
โอ้กัน
เออ
เออเอาเต็งนั่นน่ะ
เอาไปลูกเอาไป
เต็งแป้นน่ะเต็งแป้น
สุปีสุปีเออมันหลุดวิทย์ตัวนี้เอ
เออพอดีงาม
อยม
อืม
คือบอกมาสุดพี่รถ
ที่ตัวนี้มันพุ่งไปดิ
บอบ
เรื่องเงื้อตัวนี้ออกได้
บ่
เออเรื่องเงื้อมาผีได้
เออ
ก่อนเบิ่งก่อน ไปเบิ่งก่อน
ให้เพียงเสาได้บ่
เพียงไม่ได้ลงมันก็
บ่คันไปจากนั้นมีต้องต้องปาดอยู่แล้ว
ป่าตัวนั้นออกได้จัง
ตัดเนี่ยออกเลยลุง
มาจังสุด
เพียง
จะสิตัดบ่
มันเที่ยงก็บ่ได้ดอกเพราะว่ามันก็หลุดจังพุ่น
อ๋อย่าเอาไม้
อืม
เต้นนะฮะอันนั้นลึกก็ได้นะ
โอ้ยซ้ำนี่มันบ่เป็นหยังดอก มันหลุดจังพุ่นก็จังพุ่นก็จังปางเลยเว้ย
ยังคือดึงเลย
อืม ฮะ
จะคืบหนึ่งแล้ววะ
มันก็สูบไปพุ่น
คนละพี่
โอ้ยพุ่นเด้อ
เออ
มันตายยังนั่นสิ
เออนี่ได้ได้นี่
ตัดเอาไป
มันก็ได้เอาแน่นี่ก็ได้หมดงามอยู่
จงไว้ในนี่เฮ็ดลูกติ่งเลยบ่
เออตัวนี้เป็นโรคติ่งพอดี
เอาไปแป้งอัดไปเนาะ
อ๋อไม่ใช่ไม่
เออมันเต้นก็ได้แผ่นหนึ่งคันเต้นอัดนะ
อาจจะแผ่นหน่อยแค่นึงก็
แม่น นี่ คักเลยพี่น้องเว้ย อ่า ตัวนี้เป็นแผ่นตัวที่เรือตอกสนิทตัวนี้ ปิดอันนี้เลย เดี๋ยวประเทศสิภาพให้พี่น้องครับเบิ่งข้างในนะท่านผู้ชม เป็นจังไดหลังจากเฮ็ดแล้วแล้ว โอ้ ใหม่เลย
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ได้มันนี่เข้าก็ได้ยังไม่ใช่
นี่
มาพาเข้า
ตึ้งเข้ามา
แล้ว
ดู ครับครับ นี่แต่บอนี่แหละยังบ่ได้ใส่พี่น้อย
ไม่ใช่เลย
ยังบ่ได้ใส่
แล้วก็เนี่ยก็ ไม่ไผ่เจ้าก็มีอยู่
อ่าอันนี้เราง่ายออกพี่น้องเอ้ยอ๋อถือว่าห่างแห้งอยู่เนาะ ถือว่าห่างแห้ง เพราะว่าทั้งหมดนี้นี่ พอดีล่มขึ้นมานี่เลยอันนี้ ก็ปานบ่ว่าแล้วเนาะ เอ้า เราว่าสิเอาไม้มาใช้พี่น้องเพราะว่า อ่างบงบเบิดก่อนพี่น้องเนาะ งบทางผู้ใหญ่ทางบ่าวที่นี่แหละเบิดก่อน ซื้อสังกะสีพอดี เบิดพี่น้องเอ้ย นี่ อืมอืม
อ้าว
โอ้เราสิอยู่ได้เนาะ อุ่นๆพี่น้อง โอ้คักเลยนี่ ลมพัดมา บ้านแล้ว
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค แล้วเด้อบาดนี้
สมบูรณ์เลยบัดนี้
ไผสิฉลองไผสิเลี้ยงก็
สมบูรณ์เลยเด้
อุ่นแล้วบัดนี้เนาะ
เอาเงินมาเด้อ อืม
พี่พี่น้องเอ้ย ปิดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนี้ คักคักคักพุ่น
จอกขึ้นมันมันอยู่มาเฮ้ย
ถือว่าใหญ่อีหลีเนาะ
บ่ได้ดอกหมอมันได้มา
อืม
เอาไปไหนมาไก่
หลังเบ้อเร่อเลยนี่ นี่
ที่กะที่ คุณเอาไปใส่ เสากลาง
เขาว่างเขาว่างเออ
บ่ถึง นะสิลองเทเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เริ่มแต่ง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 
อ่าลองเนาะ
นั่น
พอดีบ่
มันน้อยตก อีกเลยถูกเนาะ
เออนี่ได้แล้วนี่นะ
โอ้เป็นจบขนาดบ่นี่
เออมันสมมุติซื่อๆดอก
จบจริงบ่
ทำได้สู้ทำได้
ได้แล้วนี่พอแล้วนี่ก็
พอแล้วสักอีกนี่
แม่นแม่น
เดี๋ยวสูงหลาย
แล้วก็ติดนี่แล้วก็ได้แล้วแต่มัก
เออ เขาบอกสูงจะแล้วสิ
แล้ว แล้วตก ตกสูงตก
บ่ต้องตัดมันเลยเนาะเสียดายบ่ตัดก็ยากลงมาลงมาไงตอกโลด
ตอกตอกตอกเลย ตอกเลย
คันตัดได้เสียไม้เด้
บ่ตัดนะ
แล้ว
ยากระยะมัน
นี่ตอก
ตอนนี้สามเหลี่ยมตะปูแปด
สามเล่ม
แล้วมันเจ้า
อะไร กันนี่คุณ สู้ทำนี่ตามทำนี่
เอาได้ได้ใช่ไหมฮะ
ตามพูดบอกสวัสดีคุณ
โอ้ยจะจอกนี่บ่
นี่มึงลูกน้อย ขึ้นอีกลองเบิ้ง ตามพูดดูพูด
ขึ้นอีกบ่
อีกรีแล้วอีก
เออขึ้นอีกก็ได้อ่ะคันเราจะได้สูงอ่ะ
เอานั่งยิงเบิ่ง
ทำเพื่อเจ้าเด้อ
อ่าอ่ะห้องนู้นอ่ะ
สูงอีกบ่สูงอีกก็ได้
เอาคนนี้
ขึ้นอีกบ่
ขึ้นเนาะ
เออนั่นได้นะฮะ
ขึ้นบ่
โอเค
นี่ละอ่ะ
เอาไว้นั่งคอย โอ้
ยังรู้เพียงตัวสูงเลยต่ำทำนี่บ่เยอะเพียงทำนี่
สามกินนี่นะลงขึ้นไปอีกเออพอพอพอเอาลงอีกลงอีกลงอีกหน่อยนึง พอพอ
มันสิลุกเลย โอ้สร้างคือเหยียดออก
อ่ะ
เออพ่อข้าจับ พ่อลงไปเอาแล้วแล้วแล้ว เฮ้ยทำผักอะไรแล้วแล้วบ่ แล้วแล้วเนาะ
<laughs>
โอ้ยรถมือบ่นะ
นี่
อ๋อตัวเขา
โอ้ยตายทั้งเด้
ตายแล้ว ของใจบ่ได้ยืนหันตายเฮ็ดหยัง
อืม
หันใจอยู่พี่ผ้าอยู่พุ่น
อืม
เอาไปหันใจอยู่ด้ามผ้าเออตายแล้วคนละเรื่อง คนแล้วได้กิน
เขาเขาก็บอกว่าชื่อว่า
เจ๊งก็เจ๊งเอง
อ่
เออ
เจ๊ง
าแล้ว
เอ้
แล้วแกงไม่เมื่อบ่
แน่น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 
ที่แกงไม่บัด
บัดนี้เลยใช้ลูกติ้งแล้วลุงสมหวังบัดนี้
กินไม่แกงหน่อไม้
มันเลย
เออ
จริงแต่นี้
อ๋อเอาแฟนปูกัน
แค่นั้นก็
ใส่ลูก
เออ
อื
ติงเอา
ติงเนี่ยตัด
มอืม
เกิดน้ำกูเท่านี้นี่บัดเอา
ไม่กลมมั้ง
ต่อไม้กันรถเป็นยังนี่นี่
บ่มันมันก็เป็นหูคือเก่า
พอแล้วจะเอาเป็นผู้ก่อน
บ่
มันเป็นปองคือเก่า
เอาปูเป็นก่อนแล้วจึงเอา
บ่หมายความว่าใช้ลูกติ้งนะชอบสิง่ายกว่าแท้ที่ทีนี้ลงชื่อนะนี่นะ
เดี๋ยวเอาแป้นมาใส่นี่ก่อนนี่
เป็นนี่ แผ่นมันเกี่ยงกับนี่เขาต้องตีของตัวนี้
อืม
ใส่กับขางนี่
โดย
เอาใส่กับขางนี่เอาโอเค
โอ้ซ้ำเพื่อนลูกน้อยเลย
อืม
ว้า
ฮะกลัวเด้
โอ้บอก
เอียง
ว่าสูงต่ำสำคัญ
เออ
โอ้
เออเพิ่นว่าต่ำหรือสูง
อืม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 
โอ้โอ้ทางกวงของเจ้าเนี่ยกวงกลัว
<laughs> โดย
เรื่องเงินวงมนได้
มันสี่มิตรกลัวคนนั้นนี่
แม่น
มาจากนี้มันนี่ก็หกสิบเส้น เกือบเจ็ดสิบพุ่น
โดย บันไดบัดนี้เนาะยังเหลือบันไดบัดนี้ ขึ้นมองได้บันไดนี่บ่
จะวางฟัง
นี่นะนี่
เอาวางให้ลุงน้อย
เจ้าเจ้าจะหมักเท่าไรก็ได้
นี่นี่ขึ้นไปนี่
วางนี้เนาะ
โอ้ยวันไหนเจ้าก็ใส่นี่นะเว้ยนี่ กลับเขานี่เลยนี่นี่ บ้านนี้คนย่างขึ้นมันก็สิสูดไปสูดมาบ่ได้มันฆ่าตัวนี้
เนาะ เนาะครับ
นี่ก็ฆ่าตัวนี้พอดี มันสิไปใส่บ้าน
เนาะ
แต่ย่างก็เงือกกึบมาเงือกบ่อยู่ก็สูดเข้าไปโลดกุนกาดโลดยุบเข้าไปโลด
ติดกลับเลยก็ได้
แล้วปะตัว
อย่าติดกลับยันมา
บ่เอาหาเอาใส่นี่บ่มันสิบ่สูดนะ
อ่ะสาม
อืม
สามขั้น
อืมเออสามขันนะพอดี อืม
เหยียบขึ้นนี่บ่ สิพักบ่
นี่กันเลยตรงเต็งตรงเต็งเพิ่นว่า
นี่ตีไม้นี่มันเนี่ยมันขึ้นกัน
หืม พอดีแล้วมันได้ก็สิมันสุกกลับนี่พอดี
ทำไมเต้นใช่ เออชอบยุ่งอย่างเหยียบนี่น้ำเตะไปที่นั่นยังหักมึงแล้วเอาไม้
อืม อืม
นี่ประมาณ ตอกนี่ นี่
เออเอาไม้หม้อ
ตีทั้งพี่ตีทั้งลุมเลย
แม่นแม่นแม่น
ตีทั้งลุม
อืมมาตียังนึงเทือกให้เป็นผักอย่าง
จะให้
อืมเอาใส่ทั้งลุมดิหยาบลุม
จะให้เพิ่นที่
ตีกันลม
ดิเออ
ตีกันลมจงแล้วตะปูไว้เนาะอย่างละดอกอย่างละดอก
เออ อืม
แล้วมันเตะสุดเลย
แล้วแต่ก็ติดต่อก็ลุมขึ้นมาก็อยู่นี่สิก็
พูด
แล้วนั่นแรกยังว่า
เลย
แล้วไปไปแล้ว
จงกับดักไว้เหรอ การขโมย
แล้วเตะรู้ไปไปแล้วฟ้าเบิ่งเลยไปแล้ว
โอ้
เอ้ยหน่อยเนาะ
โอ้
เสร็จสิ้นงานพี่น้องบัดนี้
อืม
อ้าแต่คักแล้วบัดนี้เยี่ยมอ่องคักปัญญัง พุ่นนะ สันสิคอยคอยเบ้แล้วคอกเบ้แล้วโห พอดีหน้าบ้านนี่เลย โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่ตอนนี้แหละลุงหวังนะฮะลังกะซีมาปิดนี่
ที่คอยไปแล้วยังเดือดเยียดหมดแล้ว
นี่ นี่นี่นี่
แป้นน้ำโอยแป้น
แป้นบ่
แบบ
ไอ้
อืม
สองแผ่น
สองแผ่นติดนี่เนาะปัญญาจะว่างหมดแล้ว ลูกติ้งลูกหยังกับพุ่นแหละ
นี่ก็แล้วก็พูด
แม่
แค่เดียว
โดย
เพื่อ ให้เป็นหาใหม่มาใส่
แต่
แม่นๆมีแต่คอยเฮ็ดคอย
จบแล้ว
สาสาปูก็แล้วลูก
นั่นไปเนี่ย แม่นๆเฮ็ดปูสาดปู
ปองบวย
ห่วย
หยังคักๆ
หมดแล้ว ตัวนี้นี่ทำกองสิบัดเวลาเหี่ยวก็พอลงอยู่
สาปูก็แล้ว
เออก็พอลงนี่ไปแล้วบัดเวลาบ่อยากลงนะกลางคืนนะพ
ยัน
<laughs>
อพอในลงเหี่ยวแล้วก็ได้เอาเป็นหยังดอก
บ่ เออ อ้าวแล้วแหละบัดนี้พี่น้องเนาะมาแชร์ขอบบุญขอบคุณเพิ่นกันลุงอ่างบัดนี้
เอาหัว
หน่วย
ยืนยืนบอก
อ่าอยู่นะช่างอยู่พุ่นมาช่างเขาเลยไหม
<laughs> อ่าๆๆ
ช่าง
ข่าวบ่อาจารย์ข่าวบ่
สร้างเจ้าก่อน
ไปยืนเฮียงกับหมู่เจ้าและช่างกะ เออ
เออ มาแชร์ลุงหวังขอบบุญขอบคุณมัน
สร้างเก่าก่อน
อืม เขาก็ยืนนี่
อืม
อ้าว
เอา
อ้าวบัดนี้เนาะให้เจ้าอาทั้งลุงหวังขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นอยู่ทางประเทศฮ่องกงเด้อบัดนี้เด้อ
ว่าจะว่า
จ้าจ้าจ้า
อ่าอวยพรให้เพิ่นแหน่
อืมขอให้ แม่แม่ฮ่องกงเด้
ว่าผู้เดียวก่อน
<laughs> เอาผู้เดียวก่อนผู้เดียวก่อน
อ
เอาผู้เดียวก่อน
<laughs> เอาเจ้าของบ้านก่อน <laughs> เออ
ให้เจ้าภาพก่อน
แม่ผู้อยู่ฮ่องกงนะ
ขอบใจเด้อ
ให้ ขอบมกขอบใจเด้อ
ดังๆแน่
ที่สร้างเฮือนสร้างศาลให้ลุงวังนี่
ดีใจนำลาย
ให้ดีมกดีใจหลาย
อืม
ให้แม่ผู้อยู่ฮ่องกงให้มีอายุมั่นยืนให้ร่ำรวยปีใหม่ให้
ร่ำรวยปีใหม่
โชคดีมีแฮงให้ สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพเข้มแข็ง ให้มีเงินมีคำหลายๆ
ให้มี มีเงินมีคำหลายให้อัน
อืม มันยืน
ซอย เหลือพวกทุกข์ยากอัน
เออ
ให้ต่อไป
อันนั้นค่ะ แล้ว
แม่น
อืม
อ้าวขอบใจแล้วมาถึง
ขอบมกขอบใจเด้อทาง อันเบาเทอันแม่ผู้อยู่ฮ่องกงอัน
อืม
ลูกวางก็ดีมกดีใจและได้เฮือนอยู่แหละ
อืม
โดย
โดยโดย
<laughs>
เอาลุงน้อยนี่
อ่าลุงน้อยเนาะอวยพรเพิ่นเนาะ
เออผู้สุดท้าย
ฮะ อ่าขอบใจเด้อแม่เด้อที่อยู่ฮ่องกงเด้อที่ได้เฮือนอยู่ ทางสองหลังนี่เราก็ดีใจนำเพิ่นที่ปลูกสร้างให้เนาะ
มีทั้ง ห่วย เล็กหลวดก็ถือลงแม่เลยเอาเล็กหลวดสี่ไปสีมันก็เป็นแงม
และกา และกาขอให้แม่สุขภาพเข้มแข็งและร่ำรวยเด้อแม่เด้อปีใหม่
พูดมันเขาโทรศัพท์
คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเอออายุมันยืนมันยืนเข้มแข็งเด้อแม่เด้ออ้าว
สาธุ อาจารย์จ้า
จ้า
อ้าว
สร้าง
ก็ขอบใจผมก็ขอบใจเบาที่เด้อกับแม่ของอยู่ฮ่องกงบ่
โดย
ผู้ที่มีใจจิตศรัทธาสร้างให้ผู้ที่ยากไร้อืมได้ มีโอกาสได้ฟื้นขึ้นมาใหม่หรือว่า ได้เกิดใหม่ซะอืมให้มี หมองอยู่หมองที่พักอาศัยพึ่งพาขอให้แม่อยู่ฮ่องกงอายุมันคนยืนความเจ็บได้ความไข้อย่าให้มีเด้อให้ทุมีให้เจ้ามีสุขาพลังอืม อนามัยเข้มแข็งแข็งแรงให้มี อนาคตข้างหน้าให้ร่ำให้รวยปรารถนาสิ่งไหนก็ต้องปรารถนาอืมได้พิจิตมิธรรมได้ใส่ ขอให้แม่ฮ่องกง อายุมันคนยืนมันยืนมันยืนเด้อสาธ
สาธุ
ุ
เดี๋ยวเร็วไป
เอาคนสุดท้ายใช่
เอาสุดท้าย
เอาจากเรือ
เออ
เนาะเอา นี่ก็เนาะเอา
โดย
เงินสร้างมาซองเฮ็ดให้เบาบังให้อันนี้ก็ ใส่หญ้าเต็มเนาะโอ้ยก็งามแม่นนี่เนาะ
สังกะสี
สักโอ้ย สักกะซีบ่เออสักกะซีเนาะอ้าว อายุมันควรยืนทั้งแม่ฮ่องกงเนาะทั้งบ่ต่อประเทศอายุมันควรยืน
โดย
ให้ติดผู้ผมใส่แล้วเนาะ
โด
เออ
ยอ้าวพี่น้อยเนาะ
เจ็ดสะพานไตตัวหนาไปน
ใช่ใช่บุญ
โดยโดย
ะ
ใช่บุญ
สายอืมสายบุญเนาะอ่า
อ่าพี่น้อยเนาะ
อ่า อ่าทำนั่นแหละ
อ่าเดี๋ยวผมขอบใจเพิ่นหลายทั้งประเทศก็ดีใจครับ อ่าน้ำลุงสมหวังเพิ่นคือกันพี่น้อยเนาะที่มีบอลอยู่บอลใช้แล้วพี่น้อยเนาะโดยอ่าบัดนี้เราขอตัวกลับเด้อบัดนี้เด้ออ้าวสบายดีบ่สุขุทุกคนโดย